ดูดิ เอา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 ยากแท้ เบิ้งเบิ้ง อุ้ย นี่เบิ้ง
เอาพี่เอาเลย
เอาจริงเลย เดี๋ยวพามาไต่ปลานะครับ จักมีบ่บุเดี๋ยวลองเบิ่งเนาะพี่น้อง
ใส่ปลาแบบไหน ปลาผีสาบลาบอยู่พี่
บ่ใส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 ่
บ่เมียมันอยู่ทางพี่มันไม่คืนพี่
บ่ เอาไปเบิ่งไปเบิ่ง
ปื๊ดปุ่น
ปลากระแยง ปลากระ ปลากดปลากระแยง ปลากดก็มี เออ อืม ใส่ละ อืม โอ๊ย โอ๊ย บ่ทันดอก
พี่ปลารสปลารส
ใส่ อุ้ยพี่น้อง
สามตัว
เบิ่ง ปลาโหลด เอาแม่อันนี้มันออกดินี่
เอาเมียปลาเค็งไงปลารสเอายังไงเนื้อ
มา
มาบัดนี้จะเอาปลารสให้เบิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง เพิ่งเด้ นั่น
มา สองตัว โอ้ ไอ้หันใส่ถุงมือออกไงไง
เอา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  เอาเอา ไปเรียนไปเหรอ
นี่ยุขาเอาเหยียบเหยียบ
ใช่อ่ะ โอ้พี่น้องพี่ เต็มเลย
ปลาหยัง
คุณน่า
ปลากระเงี้ย
ปลากระแยงเต็มเลยอ่ะ
บ่บ่มาจะได้ปลาโลด
เอาจริงเลย
ไม่เอาเลย
ไปเห็นแมวก่อนตัว
โอ้ยพี่ปลาโลดมาแม่มาแม่
เฮ้ย ใส่ใส่ เฮ้ยพี่น้องพี่หลายตัวเลยเด้อไปแล้ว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  อืม โอ้พี่
ผมไม่เอา
พาพี่น้อง เบิ้งเบิ้ง อุ้ยพักดูดิเอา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  นั่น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  อุ้ยเรียนออกเรียนออกเรียนออกหรือเปล่า อยู่นี่นี่นี่ เอานี่นี่
อหย่างล่ะ
มันสิรอดออกหรือเปล่าเท่เท่ซะ
อ๋อมันก็อยู่ในหันละ ซื้อหน่อยบ่หรอ
อุ้ยว่าเอาโลดนี่
น้อย
ตัวน้อยเหรอ นี่บ่
นี่บ่เดี๋ยวมันดู
มีแต่ปลาซิว ไหนอ่ะ
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยออกแล้ว ออกจากอันนี้เลย
มันโดดออกจากคุก หัวมันจะออกจากคนเลยเดี๋ยวนี้
อืมเห็นบ่ ไม่ได้หลายตัวแล้วครับ หาอีกหาอีก อืม โอ้ปลาโลดอีกแล้ว
อุ้ยแสงมาเบิ่งกันน่ะไปเนี่ยแสง
เอาที่ออก
อุ้ยมันบ่อิ่มเด้นี่ซั่นนี่
เบิ่ง เบิ่งครับ ได้หลายอยู่เดะนี่
เฮ้อขาวๆบ่ได้เลย
ปลาโลดออกมาที่
อุ้ยหางยังยาวอีกอยู่นี่
อืมๆไปไล่ขึ้นมาก่อน ไปไล่ขึ้นมาติล่ะ
เห็นตาหางอ่ะ
เออ นั่นดิ
โอ้ย ตัวน้อยโพด
หน่อยโว้ย
บ่ได้
เอา เอาตัวน้อย หาหาต่อไป ฮึ ฮึฮึฮึ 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 คือสิได้ โอ้ยเอายากแท้ ปลาหยังคือตัวใหญ่แท้ ปลาหยัง เรื่องหยัง แต่คือตัว โอ้ยอุ้ยปลาเข็ง ปลาเข็ง นี่ เป็นปลาเข็ง
อุ้ยปลาโลดอีกแล้ว โอ้ย
อืมโอ้ไปแล้ว
นั่ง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  นั่ง โอ้
ดูผลสรุปมื้อนี้เด้อพี่น้อง
อืม
นี่เบิ่ง
มาเที่ยวเลย
เฮาได้หลายอยู่เด้อเนี่ยปลารด ปลารดก็หลายตัวอยู่พุ่น โอ้ พอได้ปิ้งหีบหีบหนึ่งเลยครับนี่ตัวนี้ตัวบักใหญ่เลยอะ ปลารดเอ้าเดี๋ยวปลาขาวนํ เดี๋ยวจั่งสิมาจอบให้เบิ่งอีกดอกครับ ผลงานเฮาก็ได้หลายอยู่ครับ เดี๋ยวมื้อใหม่เดี๋ยวพามาไล่ปลาใหม่ครับมื้อนี้ไปละครับสวัสดีครับ